ต่อไป เรื่องหนูนะแมวก็มีหนูด้วยนะครับมีหนูสักหน่อยหนึ่งนะครับ อุนดูรังคะปัญโหปัญหาว่าด้วยเรื่อง องค์หนึ่งแห่งหนูคุณสมบัติหนึ่งอย่างของหนูที่ท่านโยคาวจรพึงถือเอาเป็นอย่างไร พระเจ้ามิลินก็ได้ถามพันเตนาคเสนะ อุนทูรัสสะ เอกังอังคังคเหตบันติยังวเดสิ ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญ ท่านกล่าวแล้วซึ่งคำใดว่า ภิกษุผู้ที่ มุ่งปฏิบัติเพื่อที่จะทำให้แจ้งอรหัตผลนั้นพึงถือเอาซึ่งองค์หนึ่งแห่งหนูกตมังตังเอกังอังคังคเหตบัง องค์หนึ่งอันนั้น ที่พึงถือเอาเป็นอย่างไรอันนี้ก็ องค์หนึ่งแห่งหนูนะครับก็มาเลย ท่าน พระอรหันต์นาคเสนก็ตอบยะถามหาราชะอุนดูโร อิโตจิโตจะวิจรันโตอาหารูปาสีสโกเยวะ จรติ ดูก่อนมหาบพิตรหนูย่อมเที่ยวตรวจสอบไปทางนู้นทางนี้หันหน้าไปนู่นหันหน้าไปนี่อันนี้ก็ต้องไปดูหนูเนาะบางท่านเคยเห็นแล้วหนูเนี่ยอิโตจิโตก็วิ่งไปหันหน้าไปดูทางนู้นหันหน้าไปดูทางนี้นะ มันก็ไม่ได้หันอะไรมากหรอกมันหวังอันเดียวแหละจรติเนี่ยมันหวังอันเดียวก็คืออาหารูปาสีสโกเยวะก็คือหาแต่อาหารเท่านั้น ไอ้เจ้าหนูมันเป็นอย่างนี้มันหันหน้าไปทางนู้นทางนี้มันไม่ได้หาอะไรมากมายไม่ไม่มีความคิดหรอกนะมันหาแต่อาหารเป็นหลักเลยนะครับอย่างนี้อาหารูปสีสโกเยวะหาเฉพาะอาหารเท่านั้นเป็นหลักเลยนะหลักใหญ่ใจความของหนูจริงๆก็เหมือนสัตว์ทั่วไปนั่นแหละนะ มันไม่คิดอะไรหรอกพวกนี้หาแต่อาหารก็จะแย่แล้วนะครับมันหันหน้าไปทางโน้นหันหน้าไปทางนี้เรื่อยพวกหนูนี่นะครับ ฉันนั้นเหมือนกันแหละ ท่านโยคีผู้เป็นนักปฏิบัติที่เป็นโยคาวจรนั้น ก็ เมื่อ ดูทางนั้นดูทางนี้ตรวจสอบข้างโน้นตรวจสอบข้างนี้ ก็ พึงหวังอยู่หรือว่าพึงเป็นผู้ที่หา แต่การกระทำมนสิการเป็นตัวหลักก็พอนะครับนี่เป็นองค์หนึ่งแห่งหนูนะครับนะทำมนสิการที่เป็นโยนิโสมนสิการนะอย่างนี้นะครับฉะนั้นท่านโยคาวจรเนี่ยอย่าไปเที่ยวจับผิดคนนั้นจับผิดคนนี้ดูคนนั้นแก้คนนั้นแก้คนนี้นะให้ดูทางนั้นทางนี้เหมือนกันนะ ดูนั่นดูนี่แต่ดูเพื่ออะไรเพื่อหลักการก็คือเพื่อจะให้เกิดโยนิโสมนสิการก็คือเพื่อจะให้เกิดกุศลในจิตของตัวเองแก้จิตตัวเองอย่างเดียวที่ให้พิจารณามุมนั้นมุมนี้ดูนั่นดูนี่เหมือนหนูเลยนะเหมือนหนูเนี่ยดูนั่นดูนี่พิจารณาโน่นนี่นั่น ก็เพื่อหาอาหารอย่างเดียวส่วนโยคาวจรก็ดูนั่นดูนี่พิจารณามุมนั้นมุมนี้ตรวจสอบทางนั้นทางนี้ เพื่อทำโยนิโสมนสิการก็คือเพื่อให้จิตเป็นกุศลนั่นเองไม่เปลี่ยนคนอื่นไม่เปลี่ยนคนนั้นคนนี้แต่จะเปลี่ยนจิตของตนเองให้เป็นกุศลไม่เปลี่ยนชาวบ้านและเปลี่ยนตัวเองเลยประมาณนั้นนะครับทำนองนี้ อันนี้ท่านก็ยกภาษิตของท่านพระอุปเสนะวังคันตบุตรมาเป็นตัวอย่าง ภาสิตัมเปตังมหาราชะเถเรนะ อุปเสเนนะวังคันตปุตเตนะนะยกมาเป็นตัวอย่างว่า ธัมมาสีสังกริตวานะ วิหรันโตวิปัสสโก อโนลีโนวิหรติ อุปสันโตสดาสโตแปลความว่า ภิกษุผู้กระทำธรรมะให้เป็นใหญ่ธรรมะศีสะนะให้เป็น number one ให้เป็นแบบหลักเลยกระทำธรรมะ มีธรรมะเป็นหลักมีธรรมะเป็น ธงอยู่นะมีธรรมะเป็นใหญ่นะ เจริญวิปัสสนาวิปัสสโกนะครับ เป็นผู้ที่ไม่ยึดติดนะครับนะอะ โนลีโนเป็นผู้ที่ไม่ยึดติด มีสติในการทุกเมื่อเป็นผู้สงบระงับนะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ลักษณะของ ผู้เป็นนักวิปัสสนานี้จะต้องมีธรรมเป็นใหญ่มีโยนิโสมนสิการเป็นหลักนะครับทำนองนี้อย่าไปเที่ยวแก้คนนั้นเที่ยวแก้คนนี้วิพากษ์วิจารณ์คนโน้นคนนี้นะ อาจจะดูเหมือนพิจารณาเยอะก็จริงแต่ว่าไม่ได้พิจารณา เอาถูกเอาผิดกับใครเพื่อ โยนิโสมนสิการเป็นหลักเหมือนกับหนู พิจารณามองข้างโน้นข้างนี้นะ เพื่อหาอาหารเท่านั้นอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือ องค์หนึ่งแห่งหนูนะครับ